แหเดียวพี่น้องแหเดียวยังบ่ทันเบิดอยู่พุ่นน่ะเอาขึ้นมาบัดนี้ พุ่นนะครับ แหเดียว บ่เบิดจักเทื่อเอาพุ่นน่ะ ให้กระสั่งกับพ้องกัน อ๋อ แหเดียวสิบ่30-40โลนะพี่น้องเอ้ยเนาะ งมตัวอีก หว่านแหแค่แหเดียวนี่พี่น้องนั่นนี่ตุ่มใส่อันนี้นะครับ เฮ็ดเหือไว้ อ๋อ พุ่นน่ะ ตัวมาถือกักแท้ อ๋อนะครับเอาขึ้นไปอีกแล้ว ป๊าด อีโซตัวนึงโอ้นี่ตัวนึงจะเอาไปบุญวะออกขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ป๊าดบ่มีทีท่าว่าสิเบิดว่าซั่นว่า เอ้า บ่หมานกันครับ หนองประมงหนึ่งครับประมงหนึ่งครับบ้านหนองโอนนะครับ บ้านหนองโอนอำเภอเมืองอุดรธานีบัตรราคา300 บาท เบิ่งครับนี่ครับ เนี่ยเดียวกับบัตร300ครับสองกะละมังแล้วยังบ่ทันเบิดอยู่ครับข้างล่างอีก โอ้สุดยอดครับผม นะครับยังแบบ งมอีกอยู่นะครับได้มาอีกแล้วข้าวเดียว ได้มาอีกแล้วได้มาอีกแล้ว นะครับ
งามพี่น้องรุ่นๆครับ เอา
มีที่ท่าว่าสิเบิดว่าซั่นว่า
โซครับอีโซครับ
นี่ครับดึกขึ้นดึกขึ้นนะครับ นะครับ น่าจะบ่ต่ำกว่า30โลครับเฮียนี่ ได้คักได้แน่อยู่
แหนี่ก็จัดว่าได้หลายโตอยู่พี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นปลายี่สดครับ
ยังบ่ทันเบิดอยู่ นี่ครับได้อีกแล้วตะเพียนครับ ครับในแหก็ยังเต็มอยู่นะครับพี่น้องยังยำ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 อยู่นี่ครับ
แยกกันว่า
กำข้อเรา <laughs> นี่ครับตะเพียนตัวบักไงเอา มาแล้วครับเอาตามคุณอีกครับ
ตกไม่แล้ว
อีโซอีก <laughs> บ่เบิดจักเทื่อ เอา เอ๊บ ครับ เอาเอา เอา เอาเอา
เราได้หลายพด
เดี๋ยวขึ้นสูงๆ <laughs> อ่ะ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง แหเดียวเท่านั้นครับ300 บาทนี่โคตรคุ้มนะครับนั่นนะยังเหลืออีกอยู่นั่น ยังเหลืออีกยังเหลืออีก ยังบ่มีที่ท่าว่าสิเบิด เอาพี่นะทางพี่ก็เต็มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไอ้ที่ดิ้นอยู่ก็มีที่จับอยู่ก็มีอีกเอาขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง ตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดท้ายของมื้อนี้ครับ
อยู่โซกก็ ยังเหลือแล้วครับพี่น้องเห็นดีพุ่นนะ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  ครับปลาน้อยนี่บ่ท่านเอาเลยมันเถาะเสียบอยู่น้ำตาแหนี่ก็บักหลายนะครับ นี่ครับ เหลือหลายพี่น้องสุดยอดสุดยอดสำหรับน้องนี่ครับบ้านหนองโอนครับหนองประมงหนึ่งบ้านหนองโอนครับบัตร300ครับถือว่า คุ้มค่ากันสุขุสุขคนแหละพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับสะดุ้งกันได้หลายแหกันได้หลายครับผม สุดยอดครับ